รวดเร็วกระชับฉับไวจริงใจไม่หลอกลวงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยค่ะท่านจะได้ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนกันได้อย่างทันทีทุกวันนั่นเองค่ะสัญญาณการก่อตัวของพายุนะคะในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้ช่วงจะปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะมีการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนค่ะซึ่งพายุลูกนี้นะคะจะเข้าถล่มฟิลิปปินส์นะคะตามโมเดล ECMWF นะคะแล้วก็ GFS นะคะชี้ตรงกันจะเข้าถล่มที่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้และจะลงเข้าสู่ที่ทะเลจีนใต้นะคะช่วงวันที่ 26 พฤศจิกายนค่ะจะข้ามมาขึ้นฝั่งนะคะราวๆที่ประเทศเวียดนามนะคะในช่วงวันที่ 28-29 พฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นก็จับตากันอีกรอบนึงนะคะสำหรับพายุลูกนี้ซึ่งคาดว่าจะเข้าถล่มประเทศเวียดนามนะคะซะส่วนใหญ่ซึ่งช่วงนี้นะคะก็มวลอากาศเย็นก็ลงมาซึมๆแล้วนะคะฤดูหนาวแบบเต็มพิกัดเลยทีเดียวมวลอากาศเย็นก็อาจจะมาเตะตัดขาได้นั่นเองค่ะสำหรับพายุลูกนี้ก็มาติดตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับนะคะพายุลูกนี้ถ้าดูจากโมเดล ECM เนี่ยจะมีเข้ามาอยู่นะคะในส่วนของอุบลราชธานีนะคะแถวๆวันที่ในช่วงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะวันที่ 1 ธันวาคมวันที่ 1 วันที่ 2 นะคะอาจจะมาแบบปลายๆนิดนึงนะคะไม่ได้หนักมากก็อาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะคะในส่วนของอุบลหรือศรีสะเกษนะคะอำนาจเจริญด้วยนั่นเองนะคะก็มาติดตามกันอีกทีนึงในช่วงสิ้นเดือนนะคะซึ่งพายุลูกนี้นะคะได้ก่อตัวและเข้ามาในช่วงที่มีอากาศหนาวๆเย็นๆมวลอากาศเย็นลงมานะคะมวลอากาศเย็นก็จะเตะตัดขาได้ทันนั่นเองแต่เวียดนามนะก็ลุ้นๆหลายพื้นที่ที่จะโดนนะคะถล่มเหมือนกันแต่ประเทศฟิลิปปินส์โดนอันนี้แน่นอนเลยนะคะซึ่งโมเดลของอันนี้เป็น ECM นะคะจาก GSF อีกที่หนึ่งนะคะก็เคลื่อนตัวเข้ามาฟิลิปปินส์แบบค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะซึ่งลูกนี้ก็ต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแต่คาดว่านะคะความคาดว่าก็อาจจะโดนมวลอากาศเย็นเตะตัดขากันค่ะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะของประเทศไทยฝั่งตะวันตกนะคะนี่คือพายุของเขาเรียกว่าไซโคลนนั่นเองนะคะซึ่งมีการก่อตัวนะคะจะมีการเคลื่อนตัวเข้าประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็บังคลาเทศก็นะคะประเทศไทยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดแต่ทางส่วนภาคใต้อาจจะมีฝนค่อนข้างหนักในบางพื้นที่ด้วยก็มาติดตามใกล้ๆวันอีกรอบหนึ่งนะคะในช่วงประมาณสิ้นเดือนของเดือนพฤศจิกาเหมือนเช่นกันนั่นเองค่ะสองฝั่งเลยนะคะของประเทศไทยจะมีทั้งพายุโซนร้อนแล้วก็ไซโคลนฝั่งนี้นั่นเองนะคะก็มาติดตามใกล้ๆวันเผื่อท่านจะเดินทางไปประเทศใดก็จะได้อัปเดตนะคะสถานการณ์ฟ้าฝนของประเทศนั้นนั่นเองค่ะสำหรับข้อมูลในช่วงนี้นะคะสำหรับภาคใต้ของเราค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะคะหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตในวันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายนยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะคะคาดว่าวันนี้จะตกหนักประมาณ 10 กว่าชั่วโมงเลยทีเดียวสำหรับภาคใต้หลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาเจาะให้ช่วงเวลานะคะแล้วก็จังหวัดใดบ้างนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้จะตกหนักนะคะช่วงวันที่ 21 ถึง 23 พฤศจิกายนก็จะเริ่มซาลงแต่วันที่ 24 25 ยังคงฝนตกหนักอยู่เหมือนกันในบางพื้นที่ แต่ช่วงประมาณ 25-26 นะคะก็จะเริ่มซาลงนั่นเองนะคะสำหรับภาคใต้เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลในคลิปนี้เช่นกันอุณหภูมิในช่วงนี้นะคะสำหรับตอนบนของประเทศไทยอุณหภูมิค่อนข้างจะหนาวเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้วันนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นอีกกว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะคะสำหรับตอนบนอากาศแห้งๆแบบนี้ก็ดูแลฟืนไฟกันดีๆด้วยนะคะตามประกาศของกรมอุตุคือ 22 22ถึง23 จะมีอากาศอุ่นขึ้นนิดนึงนะคะแต่ยังคงหนาวๆอยู่อีสานกับในส่วนของภาคเหนืออีสานและภาคเหนือยังคงหนาวอยู่และยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมสำหรับในส่วนของภาคตะวันออกและภาคกลางอุณหภูมิอาจจะอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
ในลำดับต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คสภาพอากาศนะคะฟ้าฝนจะเข้ามานี่คือหย่อมความอากาศต่ำเข้านะคะถล่มในส่วนของภาคใต้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะมีฝนนะคะหย่อมความอากาศจะทำให้ฝนตกหนักทางภาคใต้ค่อนข้างจะกี่ชั่วโมงละยาวไปหลายหลายวันเลยทีเดียวนะคะเราจะอัปเดตให้ค่อนข้างหลายวันเลยจนถึงประมาณช่วงนะคะสิ้นเดือนเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้วันที่22วันเสาร์นะคะในช่วงประมาณตี 4 ตี 5ไล่ไปจนถึง6โมงเย็น นะคะในส่วนของภาคใต้ค่อนข้างจะตกหนักเลยทีเดียวประมาณ10กว่าชั่วโมงอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ก็มีหลายพื้นที่ที่รายงานเข้ามานะคะน้ำป่าไหลหลากกันหลายพื้นที่เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องดูแลนะคะ ความปลอดภัยของท่านด้วยแล้วกันนะคะสำหรับทางภาคใต้สำหรับพัทลุงค่อนข้างหนักเลยตั้งแต่ตี 4เป็นต้นมาพัทลุงสงขลานะคะค่อนข้างหนักสำหรับประกาศของกรมอุตุคือวันนี้นะคะจะหนักที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนะคะปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสรองลงมาคือหนักนะคะที่ภูเก็ตแล้วก็กระบี่ตรังแล้วก็สตูลนั่นเองนะคะสำหรับที่ประกาศของกรมอุตุในวันนี้นะคะในส่วนของสุราษฎร์ธานียังคงมีฝนตกอยู่พังงายังคงมีตกอยู่แต่เล็กน้อยนั่นเองแต่หนักที่ขีดไว้ดังนี้เลยนั่นเองค่ะให้เฝ้าระวังกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้พัทลุงสงขลาสตูลตรังค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันต่อนะคะนี่คือช่วงตี 4เราไล่ดูเวลาตามนี้เลยตี 5พัทลุงยังคงตกหนักอยู่นะคะอย่างที่บอกค่ะว่านครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานีนะคะยะลานราธิวาสค่อนข้างหนักในหลายพื้นที่เลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือระวังน้ำป่าไหลหลากก็มีหลายแหล่งข่าวที่รายงานมานะคะว่าเกิดมีผู้เสียชีวิตก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวกันด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้เอามรสุมลงภาคใต้ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนั่นเองนะคะสำหรับนครศรีพัทลุงสงขลายังคงตกอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ7โมงอย่างที่บอกค่ะว่าจะตกหนักเป็นเวลาประมาณ17ชั่วโมงตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะคะจนถึง ในช่วงของประมาณ6โมงเย็นจะเริ่มซาแต่ยังคงตกหนักตกเบาสลับกันไปนั่นเองนะคะเช้าๆจะตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวสำหรับบ่ายโมงมาดูกันนะคะบ่ายโมงบ่าย 2ฝนก็จะเริ่มไปทางพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานรามากขึ้นนั่นเองนะคะ เบาบางลงนะคะสำหรับบ่ายๆที่สุราษฎร์ธานีเบาบางลงนครศรีเบาบางลงนะคะตรังกระบี่พังงาภูเก็ตสตูลเบาบางลงนะคะช่วงบ่ายๆจะเริ่มลงมาในละแวกนะคะบริเวณพัทลุงสงขลานะคะจะลงมาสงขลาปัตตานียะลานรามากขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองสำหรับภาคใต้ของเรานะคะบ่ายสามลงกระหน่ำมาหลายๆพื้นที่เลยนะคะของภาคใต้ตอนล่างไม่ว่าจะเป็นสงขลาหนักที่สุดนะคะปัตตานียะลานรานั่นเองแล้วก็ลงมาที่พัทลุงนะคะนครศรีตรังสตูลกระบี่สุราษฎร์ยังคงเป็นปรอยๆอยู่นะคะพังงาภูเก็ตยังคงเป็นปรอยๆนั่นเองแต่หนักสุดในพื้นที่สีเข้มๆนี้เลย นี่คือช่วงวันนี้ประมาณนะคะบ่าย3โมง4โมงเย็น5โมงเย็นยังคงตกอยู่ต่อเนื่องเลยหลายๆพื้นที่นะคะโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างๆนั่นเองค่อนข้างจะได้รับมากที่สุดเลย1ทุ่มฝนจะเริ่มลดลงเบาบางลงนะคะแต่พอเช้าวันพรุ่งนี้ฝนก็จะกลับมาอีกนะคะก็จะกำลังแรงขึ้นนั่นเองในช่วงเช้านะคะพอเย็นๆค่ำๆก็จะอ่อนกำลังลงนี่คือจะประมาณในช่วงค่ำๆนะคะมาดูกันต่อวันที่23นะคะพรุ่งนี้ประมาณตี 1ตี 2ซาซาบ้างแต่ยังคงตกอยู่หลายพื้นที่เลยนะคะประมาณตี 1ตี 2ตี 3ก็ยังคงตกอยู่แต่เป็นซาซานะคะเป็นปรอยๆก็อาจจะหนักในบางพื้นที่ของพัทลุงสงขลาปัตตานีนรานั่นเองนะคะตามประกาศของกรมอุตุคือวันที่22วันอันนี้23นะคะประมาณวันที่23นะคะของประกาศของกรมอุตุเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยนะคะว่าจะหนักในช่วงจังหวัดใดบ้างก็จะเริ่มตั้งแต่เช้าตี 4ตี 5ตี 3นะคะพัทลุงสงขลาเริ่มก่อนเพื่อนเลยปัตตานีนั่นเองค่อนข้างจะหนักมานะคะรองลงมาก็มีตรังนะคะมีนครศรีธรรมราชนะคะกระบี่ยะลานรานั่นเองนะคะ นี่คือช่วงเช้ามืดเลยทีเดียว6โมงเช้าก็เริ่มขยับเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะคะ6โมง8โมงเช้าหลายพื้นที่เลยทีเดียวประมาณเที่ยงๆนะคะฝนอาจจะหนักไปทางนครศรีธรรมราชในบางพื้นที่นะคะที่ติดกับสุราษฎร์ในอำเภอบริเวณด้านบนนะคะพัทลุงตรังสงขลารองลงมาก็ปัตตานียะลานราธิวาสสตูลกระบี่สุราษฎร์นะคะก็จะมีฝนปรอยๆได้ในบางพื้นที่ของพังงาภูเก็ตด้วยระนองชุมพรในบางพื้นที่อันนี้คือช่วงเที่ยงๆของวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นั่นเองนะคะประมาณบ่าย2บ่ายโมงบ่าย2ฝนเริ่มหนักขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนักสุดที่จะเป็นนครศรีธรรมราชนะคะค่อนข้างจะหนักสุดพัทลุงนะคะแล้วก็ยะลานราธิวาสปัตตานีรองลงมาช่วงบ่ายๆก็จะมีที่สุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลานั่นเองนะคะนครศรีธรรมราชกับพัทลุงค่อนข้างจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะคะในช่วงวัน2วันนี้นั่นเองประมาณ4โมงเย็นนะคะยังคงตกอยู่สังเกตดูที่นครศรีธรรมราชนะคะยังคงตกอยู่เลยช่วงบ่ายไปต้นมานครศรีถ้าจะตกทั่วทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ ก็รองลงมาที่พัทลุงสงขลาแล้วก็ปัตตานียะลานราธิวาสสตูลตรังกระบี่สุราษฎร์ยังคงมีฝนตกอยู่พังงาภูเก็ตสุราษฎร์นะคะจากที่เคยช่วงประมาณ 18-19 ค่อนข้างหนักอันนี้ก็จะลงมาที่หนักที่นครศรีกับพัทลุงเริ่มหนักที่นครศรีพัทลุงสงขลาปัตตานีนั่นเองนะคะนครศรีธรรมราชสังเกตดูพรุ่งนี้ตกหลายชั่วโมงมากขนาดค่ำๆ1 ทุ่มปกติอาจจะซาซาแล้วยังไม่ซาเลยนะคะพรุ่งนี้ นครศรีพัทลุงอาจจะต้อง รับมือกันอีกรอบหนึ่งนะคะนี่คือประมาณช่วง 2-3 ทุ่มยังไม่หยุดตกยังตกหนักอยู่นครศรีธรรมราชพัทลุงยังตกหนักอยู่สุราษฎร์ธานีค่ำๆพรุ่งนี้เริ่มมีหนักในบางพื้นที่นะคะกระบี่ด้วยนั่นเองแล้วก็ลงมาก็มีตรัง สงขลาปัตตานีนราสตูลพังงานะคะระนองชุมพรในบางพื้นที่ภูเก็ตด้วยนั่นเองพรุ่งนี้นะคะยังคงตกต่อเนื่องนครศรีพัทลุงนะค่อนข้างจะได้รับหนักกว่าเพื่อนเลยทีเดียวสังเกตดูวันที่24วันจันทร์ฝนจะเริ่มขยับมาช่วงทางกระบี่แล้วก็ตรังสตูลนะคะวันที่24ตามประกาศของกรมอุตุคือจะเน้นหนักวันที่ 21 ถึง 23 แต่จริงๆยังคงมีฝนตกอยู่ 24 25 26 จะเริ่มซาลงสำหรับภาคใต้นะคะมาดูกันต่อเลยช่วงวันที่ 24 วันจันทร์ตี 2ยังตกหนักอยู่ที่นครศรีและเริ่มหนักในบางพื้นที่ของสุราษฎร์นะคะแถวๆที่ติดกับอำเภอที่ติดกับนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะก็จะมีหนักในกระบี่ด้วยนะคะรองอาบแล้วก็มีหนักที่ตรังในบางพื้นที่พัทลุงด้วยรองลงมาก็มีพังงาชุมพรระนองภูเก็ตนะคะสงขลาสตูลปัตตานีนรานะคะในบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักนี่คือวันจันทร์เลยนะคะวันที่ 24 นครศรีธรรมราชตกยังคงตกแช่แล้วก็ยังคงเพิ่มกำลังแรงค่อนข้างเข้มเลยสีเข้มมากเลยนะคะหลายพื้นที่สำหรับนครศรีธรรมราชก็เตรียมรับมือแบบนะคะเต็มเต็มแม็กเลยทีเดียวเพราะว่าจะหลายหลายวันเลยสำหรับการที่จะตกหนักค่อนข้างจะตกหนักแบบยาวๆหลายชั่วโมงซึ่งสังเกตดูตั้งแต่ 23 24 ยังตกหนักอยู่เลยนะคะแทบไม่ได้พักเลยในวันที่ 24 วันจันทร์ช่วงเช้าๆ 6 โมงเช้านะคะก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีนะคะหนักสุดคือที่นครศรีรองลงมาก็สุราษฎร์ชุมพรระนองพังงานะคะพัทลุงสงขลารองลงมาก็มี ตรังสตูลกระบี่ภูเก็ตด้วยปัตตานีนราธิวาสนั่นเองนะคะสำหรับ22 23อันนี้24แล้วนะคะแต่ยังคงมีฝนอยู่เรื่อยๆเลยนครศรีธรรมราชแบบว่ารับศึกหนักยาวๆเลยทีเดียวนะคะช่วงประมาณ8โมงเช้าเริ่มมีหนักมากขึ้นในหลายพื้นที่ของพัทลุง8โมงเช้าวันจันทร์นะคะวันจันทร์หน้าวันที่4พฤศจิกายนนะนครศรียังคงมีตกหนักในบางพื้นที่สุราษฎร์ด้วยนะคะระนองนะรองลงมาก็มีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง สงขลาในบางพื้นที่อันนี้ก็ในส่วนของชาวเรือชาวประมงก็งดเดินเรือได้เลยนะคะเพราะว่า คลื่นลมค่อนข้างแรงนะคะมาดูกันต่อนะคะช่วงประมาณ4โมงเช้าของวันจันทร์หน้าวันที่24ตรังค่อนข้างจะตกหนักในบางพื้นที่หนักเลยนะคะสีเข้มมากพัทลุงด้วย นั่นเองประมาณ24นะพัทลุงตรัง เริ่มหนักนะคะ24เช้า ตรังพัทลุงค่อนข้างหนักนครศรีธรรมราชคือตกหนักอยู่แล้วแต่ รองลงมาจากพัทลุงตรังนั่นเองนะคะ24วันจันทร์ก็จะมีรองลงมาเนาะก็คือนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ยังตกอยู่ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่อาจจะตกหนักในบางอำเภอนะคะที่ติดกับจังหวัดตรังนะสงขลาอาจจะมีตกในบางพื้นที่นะคะช่วงเช้าๆวันจันทร์หน้านั่นเองนะคะ5 โมงประมาณบ่ายโมงนะคะนครศรีธรรมราชตกหนักในบางพื้นที่เลยที่ติดกับสุราษฎร์ธานีนะคะนครศรีธรรมราชยังคงได้รับต่อเนื่องเลยประมาณบ่ายโมงนะฝนหนักก็จะเริ่มไปที่กระบี่นะคะส่งไปจากพัทลุงไปหาตรังไปหากระบี่นะคะเคลื่อนตัวไปนะคะก็จะมีหนักในตรังกระบี่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะคะรองลงมาก็ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตนะคะพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานีนรายะลานี่ตกบางๆนะคะวันที่24วันจันทร์ช่วงบ่ายโมงก็จะเคลื่อนตัวไปนครศรีก็ค่อนข้างหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ภูเก็ตนะประมาณวันจันทร์หน้าประมาณช่วงบ่ายๆนะคะประมาณบ่าย 3เป็นต้นไปภูเก็ตเข้มเลยนะคะวันจันทร์หน้าประมาณช่วงบ่าย 3ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว สุราษฎร์นครศรีพัทลุงสงขลานราตกหนักเหมือนกันนะคะช่วงวันจันทร์หน้าประมาณเย็นๆนะคะตกหนักรองลงมาก็ปัตตานีนราสตูลตรังกระบี่ชุมพรระนองนะคะพังงาก็จะตกหนักในบางพื้นที่นั่นเองนี่คือวันจันทร์วันที่24พฤศจิกายนค่ำๆทุ่ม 2 ทุ่มนครศรีธรรมราชยังคงตกอยู่เลยแต่อาจจะเบาลงกว่าเช้าๆนะคะแต่คือมันยังเป็นช่วงเวลาที่ตกหนักหลายชั่วโมงก็ ฝากถึงทางฝั่งนครศรีธรรมราชด้วยนะคะพัทลุงด้วยเนาะสุราษฎร์ด้วยนะคะตรังกระบี่นะหลายพื้นที่ต้อง ดูแลนะคะความปลอดภัยของตัวท่านด้วยนะคะก็มีรายงานเหมือนกันนะว่ามีผู้ที่โดนน้ำป่าไหลหลากนะคะอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทุกท่านเลยนะคะแล้วก็มาดูต่อเนาะชุมพรระนองยังคงมีฝนตกอยู่แต่ชุมพรระนองไม่ได้หนักนะคะจะเน้นหนักที่นครศรีพัทลุงค่อนข้างหนักกว่าเพื่อนเลยแต่ตามประกาศของกรมอุตุก็มีหลายจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเนี่ยนะคะ บริเวณที่จะหนักในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในกลุ่มประมาณนี้เนาะนี่ในกลุ่มของเนี่ยค่ะที่จะหนักในลำดับต่อไปที่ตามประกาศของกรมอุตุนะคะก็จะมีภูเก็ตมีกระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสแต่ถ้าที่แอดสังเกตดูก็จะเป็นเน้นหนักเนาะที่นครศรีธรรมราชพัทลุงกระบี่ตรังจะค่อนข้างหนักกว่าเพื่อนเลยนะคะมาดูกันต่อในช่วงเวลาถัดไปนะก็ยังตกหนักนครศรีตกหนักหนักมากๆเลยนะคะนี่ประมาณช่วงวันที่25ยังคงตกอยู่ตีหนึ่งนครศรีธรรมราชพัทลุงยังตกหนักอยู่เลยนะคะนี่แล้วก็เริ่มตกหนักนราธิวาสด้วยนะคะประมาณช่วงวันที่25วันอังคารสุราษฎร์นะคะยังตกลงมานะคะชุมพรระนองพังงามีฝนบ้างตรังกระบี่เล็กน้อยสงขลาปัตตานีนะคะ นราหนักนะบางพื้นที่วันอังคารหน้านะคะนราเริ่มหนักเลยนะคะก็จะประมาณนี้วันที่25วันอังคารหน้าประมาณตี 4ยังคงตกอยู่เลยนครศรีธรรมราชพัทลุงนะคะสำหรับข้อมูลโมเดลที่เราดูเนี่ยนครศรีพัทลุงค่อนข้างหนักทีเดียวนะคะแต่หลายพื้นที่ก็จะคือจะท่วมหลายพื้นที่แต่ถ้าจะเน้นก็นครศรีธรรมราชพัทลุงค่อนข้างจะหนักมาดูกันต่อวันที่25นะคะวันอังคารหน้าอันนี้คือเย็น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 ยังโปรยๆอยู่วันที่25ฝนจะเริ่มซาลง25เป็นต้นไป26ยังคงมีฝนอยู่25 26ยังคงมีฝนอยู่แต่ถ้าตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุคือจะถึงวันที่23แต่25 26ยังคงมีฝนอยู่นะคะหลัง26ไปฝนจะเริ่มเบาลงและอาจจะเริ่มค่อนข้างจะตกน้อยลงมากๆเลยนะคะ26เป็นต้นไปนครศรีธรรมราชนี่ช่วงประมาณ1 ทุ่มนะหนักในบางพื้นที่เนี่ยเข้มๆเลยนะคะรองลงมาก็พัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานีนราสุราษฎร์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง25เริ่มซาลงเลยล่ะพื้นที่ยังแต่นครศรีธรรมราชยังคงตกอยู่ยังตกแบบเรื่อยๆนะคะแต่ไม่ได้จะหนักเหมือนช่วงที่ผ่านมาประมาณ25 26เป็นต้นไปนครศรีจะเริ่มเบาบางลงฝนจะเริ่มลดลงยังคงมีฝนอยู่นะคะนครศรีนี่คือวันที่26เช้าๆนี่นครศรียังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เล็กน้อยกว่านะคะช่วงที่ผ่านมา ลงมากับพัทลุงนะคะสงขลาปัตตานีนรา ตรังนะคะชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชหลายพื้นที่ที่หนักๆนะคะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังสตูลกระบี่อย่างนี้หนักที่สุดฝนค่อนข้างจะตกแบบ10กว่าชั่วโมงมันก็ท่วมน้ำป่าไหลหลากนะคะตกแช่ตกนานเกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากได้แน่นอน26ก็เริ่มซาลงนะคะ26เป็นต้นไปนะนครศรีธรรมราชจะฝนจะลดลงมากๆเลยนะแทบจะไม่เหลือฝนอาจจะมีปรอยๆนิดหน่อยนะคะก็มีปรอยๆนิดหน่อยที่ชุมพรระนองสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะคะกระบี่ตรังพัทลุงสตูล นี่คือวันที่26วันพุธหน้าเที่ยงนะคะช่วงเวลาเที่ยงก็จะมีฝนในที่สงขลาปัตตานียะลานรานะคะพื้นที่ที่หนักๆวันที่26เป็นต้นไปจะเริ่มนะคะเข้าสู่ภาวะปกติ นะฝนปรอยๆของภาคใต้จะเริ่มกลับมาใน26ก็เริ่มเบาบางลงแทบไม่มีฝนเลย26 27ก็ไม่มีนะคะ27ไม่มี ขออนุญาตเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ27ไม่มีนะคะเบาบางมากนะคะอาจจะเป็นเมฆครึ้มๆซะด้วยซ้ำสำหรับภาคใต้ตั้งแต่26เป็นต้นไป26ยังคงมีฝนอยู่ แต่ประมาณ27นะคะ26มันก็เริ่มเบาบางมากๆแล้วนะคะสำหรับภาคใต้อันนี้ก็มาดูในส่วนของตอนบนของเรามาติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับข้อมูลพายุฤดูร้อนของเราพายุโซนร้อนนะคะฝั่งทางนี้อันนี้จะเป็นไซโคลนถ้าเป็นทางนี้เขาจะเรียกพายุโซนร้อนถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเขาเรียกว่าพายุไซโคลนเขาเรียกว่าไซโคลนนะคะขออภัยก็จะเคลื่อนตัวมาเข้าฟิลิปปินส์อีกแล้วฟิลิปปินส์ก็โดนอีกแล้วนะคะแต่อาจจะไม่หนักเท่า ช่วงที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรฟงวองคาเมกีอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะคะฟิลิปปินส์อาจจะหนักดูหนักเหมือนกันนะคะนี่อันนี้จากข้อมูล GFS แล้วก็ ECM เข้าถล่มฟิลิปปินส์อาจจะไม่ได้หนักมากนะคะอาจจะไม่ถึงขั้นไต้ฝุ่นอันนี้ก็มาติดตามกันอีกรอบหนึ่งเข้าฟิลิปปินส์แต่ การคาดการณ์อาจจะเข้าฟิลิปปินส์แน่นอนแต่อาจจะมาถึงไทยไหมนี้ยังไม่แน่ใจก็ต้องติดตามกันอัปเดตจับตาพายุลูกนี้ดูไว้ด้วยนะคะเพราะว่าอีกหลายวันนี่ก็เพิ่งวันที่22ประมาณ26นะคะจะชัดเจนว่าจะไปทางทิศทางใดหรือจะสลายตัวก่อนแต่ส่วนใหญ่พอเจอมวลอากาศเย็นก็คือพายุช่วงนี้ก็จะสลายตัวนั่นเองนะคะแต่อาจจะเข้าเวียดนามอยู่เข้าเวียดนามแตะเวียดนามอยู่นะคะแล้วก็จะสลายตัวอ่อนๆไปไทยก็อาจจะไม่ได้หนักมากไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับประเทศไทยในช่วง สิ้นเดือนนี้นะคะว่าจะมีพายุเข้ามาแบบกังวลกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็มีหลายท่านกังวลว่าจะเข้ามาอย่างไรทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายหรือไม่จะเกี่ยวข้าวสิ้นเดือนนี้ยังไงดีแอด มีฝนอยู่นะคะแถวอุบลนะอุบลอาจจะมีฝนอยู่ไม่ได้หลายชั่วโมงนะคะแป๊บๆฝนแป๊บๆไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะคะก็เป็นข่าวสารของข้อมูลพยากรณ์อากาศนะคะที่มาอัปเดตท่านสามารถติดตามอัปเดตได้ทุกวันนะคะในส่วนของพายุนี่ก็ติดตามทุกวันนะเพราะว่า มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่อาจจะสลายตัวก่อนหรือไม่หรืออาจจะเบี่ยงไปทางไหนหรือจะเป็นอย่างไรก็มาติดตามทุกวันนะคะท่านจะได้เตรียมรับมือกันนั่นเองเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวได้เลยนะคะช่วงนี้อากาศเย็นๆสบายนะคะสำหรับตอนบนของเราเกี่ยวข้าวได้เลยนะคะตากข้าวได้เลยเพราะว่าอุณหภูมิมันก็ จะมีลดบ้างนะคะในช่วงประมาณช่วงสายๆก็จะอุ่นๆอากาศร้อนๆมีแดดก็ตากข้าวได้สบายนะคะช่วงนี้ นะคะ สิ้นเดือนมีลุ้นๆพายุแต่ คาดว่าไม่ น่าจะเข้าไทย อาจจะมานิดนึงมีฝนนิดนึงนะคะแถวๆอุบล สิ้นเดือนนะมีฝนที่อุบล นิดนึงนะคะ พอเข้ามาแตะเวียดนามเนี่ยมันก็สลายตัวแล้วสำหรับพายุลูกนี้นะคะก็มีหลายกลุ่มที่เขาพูดถึงลูกนี้กันให้จับตากันแต่ก็ไม่น่าเข้าไทย มานิดเดียวเนี่ยแตะที่อุบลนิดเดียวเนี่ยดูนี่เห็นไหมคะที่อุบลนี่ลูกตรงนี้นิดเดียวอาจจะไม่มาด้วยซ้ำนะคะอาจจะไม่เข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียวก็ได้เพราะมวลอากาศเย็นก็คือมาเตะตัดขาทันเพราะมวลอากาศเย็นเข้ามาแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะมันไม่น่าจะเข้ามาทันเวียดนามก็ต้องมาดูว่ามันจะมาแบบเข้าเวียดนามไหมท่านที่ต้องเดินทางไปเวียดนามหรือไปที่ใดก็ต้องมาเช็คสภาพอากาศกันบ่อยๆด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อการเดินทางมันอาจจะติดขัดอย่างไรเนาะเพราะว่า พายุนี้ก็คือ เข้ามานี่ก็อาจทำให้การเดินทางยากลำบากนิดหนึ่งนั่นเอง มีเข้ามาเวียดนามอยู่ ถ้าจะเป็น GFS นะคะ GFS เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ตรงนี้ GFS ถ้าเป็นแบบ GFS นะคะ GFS คือ คือล่องลอยแต่อยู่ในทะเลจีนใต้ไม่แตะเวียดนามเลย นี่คือ GFS นี่ค่ะ จะมี2โมเดลที่เขาใช้กันทั่วโลกที่แบบใช้นิยมกันทั่วโลกคือ ECMWF กับ GFS นะคะ โมเดลฝนฟ้าฝน พายุนี่ก็คือถ้าเป็น GFS ก็คือล่องลอยอยู่ในทะเลจีนใต้ไม่ไปแล้วนี่กลับเข้าเวียดนามกลับเข้าฟิลิปปินส์คืนนะ แต่ถ้าเป็นของ ECM นี่ ECM ค่อนข้างจะแม่นยำกว่า GFS นะคะ แต่ถ้าเป็น ECM นี่ก็คือเข้ามาแตะเวียดนามเลย อันนี้ลาวนี่กัมพูชาอันนี้บ้านเรานะคะ ส่วนใหญ่ก็กัมพูชามักจะรับเคราะห์ไปแทนไทยสักส่วนใหญ่นะคะจริงๆพายุลูกนี้ไม่น่ากังวลสำหรับไทยเลย เกี่ยวข้าวตักข้าวได้สบายจะเกี่ยวตอนไหนก็ได้นะคะช่วงนี้สำหรับ ข้อมูลพายุลูกนี้ส่วนใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะ ให้ลงไปทางกัมพูชาซะส่วนใหญ่นะไม่ต้องกังวล แต่ว่าต้องติดตามกันอยู่นะคะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวนภาวะโลกร้อนก็ส่งผลแปรปรวนไปทั่วทุกอย่าง ทุกสิ่งเลย ปีนี้หนาวหนาวมากนะคะเตรียมร่างกายวอร์มให้ดีๆแล้วก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีข่าว ยังไงบ้างเนาะเกี่ยวกับสภาพอากาศเย็นๆคือถ้ามันเย็นมากมันก็จะมี ผู้ที่ ถ้าเราเห็นใครที่เขาค่อนข้างจะยากจนเนี่ยเนาะ บริจาคเสื้อแขนยาวผ้าห่มให้ก็ดีนะคะเพราะว่าปีนี้หนาวแรงมากอาจจะ เจอสภาพที่ มีข่าวออกมาว่าพบ ผู้ประสบภัยหนาวนะคะก็คือมีผู้เสียชีวิตจากความหนาวเหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้าเห็นท่านใดที่ยากจนนะคะนอนตามเซเว่นนอนตามทางสะพานลอยอย่างนี้ถ้าเจอผ้ามีผ้าห่มเก่าๆเสื้อแขนยาวเก่าๆนี่ก็บริจาคให้เขาได้เนาะเพราะว่าปีนี้หนาวแรงจริงๆค่ะทุกท่านหนาวจริงหนาวจังเพราะว่าลานิญายังอยู่ยาวๆเลยลานิญาก็ทำให้ภาคใต้ฝนตกหนักภาคใต้ฝนตกหนักไม่พอตอนบนก็คือหนาวแรงหนาวอยู่นะทุกคนหนาวมากเลยนะเช้าๆอย่างนี้ค่ะนี่มวลอากาศเย็นยังไม่ได้แบบลงมาเต็มที่เดี๋ยวจะลงมาแรงๆอีกนะคะประมาณ25พฤศจิน่าจะลงมาแรงๆอีกแรงกว่านี้อีกแล้วก็จะเพิ่มคือช่วงที่พีคของฤดูหนาวคือธันวามกรานี่แค่พฤศจิกาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูเส้นพันต่างๆนะคะอย่างมาดู25นี่25แบบลงมาเยอะมากนะดูดิลงมาค่อนข้างเข้มเลยนะคะเส้นพันต่างๆนี่ เส้นพัน16 18 20 22นี่ก็20ก็คือ แทบจะแข็งตัวอยู่แล้วนะคะนี่ก็ลงมา ถ้าสัมผัสหนาวๆไปที่ตอนบนนะอีสานบนเหนือตอนบนอย่างนี้คือโอ้โห อาจจะมีแม่คะนิ้งได้เลยนะคะช่วงนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันก่อนแอร์ก็พูดไปเรื่อยนะคะช่วงนี้ โอ้วันนี้หนาวหนาวมากนะทุกคนแอดอยู่อีสานล่างเนี่ยช่วงประมาณเช้าๆเนี่ยเส้น1,018จะลงมาแต่อีสานล่างอยู่แล้ว23เหมือนอากาศอุ่นขึ้นนะคะแต่ ในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกนะเขาไม่ได้หนาวเหมือนอีสานกับ เหนือกับอีสานค่อนข้างจะหนาวกว่าเพื่อนเลยโดยเฉพาะตอนบนๆของอีสานเฉพาะตอนบนๆของภาคเหนือเงี้ยจะหนาวกว่าเพื่อนเลยประมาณ23นะคะอุ่นๆขึ้น23 24พอ25เหมือน25เริ่มหนาวอีกรอบหนึ่ง หนาวเข้มข้นเลย อ๋อวันที่25เริ่มเหมือนจะเข้มข้นขึ้นนะคะ25รู้สึกเหมือนความเย็นจะเข้มข้นขึ้นเป็นต้นไป นะคะประมาณ23 24เหมือนจะอุ่นขึ้นเนาะเหมือนจะอุ่นขึ้นเหมือน23 24เหมือนจะอุ่นขึ้นนะคะนี่หิมะตกเส้นพันเท่าไหร่นี่เส้นพัน26เส้นพัน24 26เส้นพัน30หิมะตกนะคะเราคงไม่มีโอกาสได้สัมผัสอันนี้มองโกเลียจีนเส้นพัน38 3 40โอ้46ตายตายตายสำหรับเรานี่เส้นพัน20 22 24ก็ไม่ไหวแล้วอีสานล่างบ้านแอนอยู่อีสานล่างนะคะอีสานล่างแล้วก็คงจะแตะเส้นพัน18เส้นพัน20ประมาณนี้ไม่ได้ชอบอากาศหนาวแบบคือชอบอากาศเย็นๆแต่ไม่ชอบหนาวโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะสำหรับช่องจุ๊ดจู๋พยากรณ์หรือช่องเตือนภัยพายุวันนี้เรามีช่องบ้านฟ้าด้วยนะคะบ้านฟ้าเนาะที่ขึ้นต้นด้วย F นะคะแอดจะไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ช่องบ้านฟ้าของเราจะเขียนว่าจุ๊ดจู๋พยากรณ์เลยฝากติดตามช่องนั้นด้วยเราจะมีข้อมูลอัปเดตนะคะให้ทุกวันนะคะที่แบบอัปเดตมากๆเลยนะคะด่วนๆเร่งด่วนเราจะอัปเดตให้ในบ้านฟ้านั่นเองค่ะ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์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 